สวัสดีครับ พบกับช่อง Keanchanda Family และนี่คือซีรีส์ของ Ark Abyss อี พี ที่สิบ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ภารกิจของเราคือเราต้องการตามล่า Boss Venus ซึ่งเป็นบอสฟีนิกซ์สีน้ำเงินนะครับ และในช่วงระหว่างทางระหว่างการเดินทางนั้น เราก็มีการตามล่าสัตว์ใน tier ทั้งไม่ว่าจะเป็น Epic หรือว่าใน tier ระดับ Myth เนี่ยแปลกๆที่โหดๆมากมายนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนะครับ เราก็มีการ tame บอสที่เราจับมาได้ใน tier ตั้งแต่ อี พี ต้นๆนะไม่ว่าจะเป็นบอสตัว Stego นะครับ Dark and Weird รวมไปถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ จะมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับ เราจะ tame ตัวบอสโดโดคารินนะครับบอสคารินนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญไปรับชมได้เลยครับ Let's go เริ่มต้นมานะครับ ก็เดี๋ยว เราจะไปลองตัวแมงมุม fluorescent นะครับ อันนี้เป็นแมงมุมในระดับ Myth นะครับ ที่เราจับมาได้นะ เดี๋ยวไปลองดูว่าตัวนี้จะโหดสักขนาดไหนนะ ไม่เคยเห็นนะครับ ตัวนี้เคยเห็นแต่อยู่ในป่านะ ไม่เคยคิดจะจับด้วยแต่ว่า อี พี นี้ลองดูนะครับ ลองจับดูโอ้ยพลังโหดอยู่เฮ้ยพลังโอ้โหพลังโหดครับ พลังโหดนะ พลังเหมือนมันไปไกลมากเลยนะรัศมีโคตรไกลอ่ะเดี๋ยวลองลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูอีกสักหนึ่งนับโอ้ยโอ้โหพลังโคตรไกลครับ ไกลจริงไกลจริง โหดจริงตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้เพิ่ม damage นะครับ ลองเอาเดิมๆมาลองดูเลย ลองดูครับลองดู ไม่เหลือครับ ไม่เหลือ ทั้งหน้าทั้งหลังครับ ไม่เหลือนะ โหดจริงครับ Fluorescent Spider ครับ ดับ Myth ครับ โหดเท่ด้วย ดูตัวดูทรงไม่น่าโหดนะครับ แต่ดูพลังไว้ก่อน พลังนี้โหดจริง โหดจริงครับ โหดจริงนะเก็บซากได้ด้วยนะ โอเค ไป ไป ลองดูครับระยะไกลๆอย่างนี้จะรอดไหมโอ้โหกระจุย กระจุยครับ กระจุย ไม่เหลือครับ ไม่เหลือ โอ้ย คุ้มค่าครับ คุ้มค่าครับตัวนี้ คุ้มค่ามากๆครับ ไป กลับกลับกลับ โอ้ย ถือว่า ถือว่าน่าประหลาดใจตัวนึงนะครับ ไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้นะ ตอนจับมา โอเค สีสวยสีสวยได้อยู่ได้อยู่ อ่าหลังจากนั้นครับ อย่างที่ผมบอกนะเดี๋ยวเราจะมาลอง tame ตัว Stego ดูบอส Dark and Weird นะครับ อันนี้จริงๆเราฆ่ามาได้ตั้งแต่ อี พี หก อี พี ห้าตั้งแต่แรกๆนะเดี๋ยวจะมาลองดูเดี๋ยว ใช้ Manticore ในการจับมันแล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวลองดูเลย เอาแถวๆนี้แล้วกันโล่งๆหน่อย โล่งๆหน่อยโล่งๆหน่อย นะแป๊บแป๊บแป๊บไหนวะ อยู่ไหนวะ เอ๊ะ อ้าวเฮ้ยกินเข้าไปเฉยได้เปล่าเนี่ย เฮ้ยได้ได้ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคเดี๋ยว ใช้ Manticore พ่นยาสลบใส่เลย ปล่อยใส่เลยน่าจะเฮ้ยโอ๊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 ยเฮ้ยโหดเกินโหดเกินโหดเอาโหดเอากูตายไปเนี่ย บ้าแล้วโอ้ย อะไรวะทำไมมันโหดกว่าตัว บอสที่เราเจอในป่าโหดเกิน ตุยเลยโอ้ย เซ็งเลยว่ะ โอ้มันโหดมันโหดจังอะไอตัวบอสที่อยู่ในป่าทำอะไรเราไม่ได้เลยนะเราก็ใช้ Manticore นี่แหละ โอ้ยอะไรเนี่ย เศร้าใจ อย่างนี้ต้องเอาไงเดีย ใส่ต้องลองมันยังอยู่ปะวะ ไปดูก่อน ไหนวะ อืมไม่หนีไปไหนมั้ง อยู่ปะเนี่ย เอ้ยยังอยู่ยังอยู่เอ้ยน้ำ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 ไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน เอ้ย นี้สงสัยต้องเอา Manticore ตัวเลเวลห้าร้อยไป ลองดูแล้วมั้ง ถ้า ทำค่าสลบไม่ได้ก็ ก็ก็ต้องฆ่าเลยอะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ได้ครับไม่ได้ไปเอาตัวนี้ไปแล้วกัน ไปเลยไปเลยไปเลย ไหนวะ งงงงอ๋อนู่นนู่นนู่นซ้ายซ้ายไปไป โอ้ยโอ้โหพลังพลังโคตรอุ้ยพลังมันโหดจังอะ และตอนเป็นตัวป่าทำไมมันไม่โหดดีวะ พอจะเทมาโหดจริง โดนไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ไม่กล้าเข้าไปใกล้มันเลยวะ โอ้ย โอ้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 ทะลักทะลักทะลักเลือดเลือดเลือดไปก่อนไปก่อนไปก่อนโอ้ยวงโคตรกว้างอ่ะโอ้ย โอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน อ้าวไอ้ห่าตายเฉย โอ้อะไรวะ สงสัยโดนพลังมาเมื่อกี้ตายไปเลย เซ็งเลยครับ อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปฆ่าบอสแล้วไปเอาไข่มาใหม่ก็ได้ตัวนี้ ตายไปก่อนปล่อยมันตายไป โอ้ ตายง่ายจัด ปล่อยตายไปปล่อยตายไป เก็บซากไปเลยอืม โอเคครับหลังจากนั้นครับ สิ่งที่เราตามหาครับ Boss Venus ครับ มาเกิดข้างหลังบ้านครับ ด้วย เพื่อความมั่นใจครับเราเอา Manticore ระดับ Myth ไปเลยแล้วกัน จะได้ฆ่าง่ายๆหน่อย มา Boss Venus ครับ อยู่ไหน เอ๊ตรงนี้ตรงนี้ มาครับ Boss Venus ครับเห็นตัวหน่อยเห็นตัวหน่อยมาแล้วมาแล้วไปก่อนหนึ่งดอกครับ ไปครับเพนครับเพนเพนก่อนครับ เพนก่อนครับ โอ้ย มามาอีกรอบอยู่ไหนแล้ววะ ไหนวะเอาซ้ายนี่วะเอาอีกไปครับไปเพนก่อนพลละเพนครับพลละเพน พลละเพนครับมาแล้ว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  มาแล้วไหนไหน ไปไปไปเข้าไปหาหน่อยเข้าไปหาหน่อย ไหนวะ โอ้ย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  มา มาครับ อีกสักหนึ่งดอก อ้าวเรียบร้อยตายง่ายจัดครับเรียบร้อยครับปลดล็อกระดับ epic ครับ อย่างนี้เราก็มีของสนุกใหม่แล้วครับเดี๋ยวเราไปตามจับสัตว์ระดับ epic ได้แล้วครับ รอนะรอมานานครับรอมานาน โอ้ย รอมานานแต่อีกตัวที่ยังรออยู่คือนากะครับนากะโอเคครับ epic ตัวแรกครับ ก็ต้องเป็นมังกรครับมังกร epic ครับ อยู่ในดงสัตว์โหดเหมือนเดิมครับมังกร epic เรียบร้อยครับสลบครับ เดี๋ยว หาจังหวะดีลงไปใส่ยาครับแล้วหนีกลับบ้านเลย ไปไปไป ดูซ้ายดูขวาให้ดีครับ มัวซัวส่งเดชนี้ตุยง่ายๆนะครับโซนนี้นะ อ้าวค้างค้างโอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้วลงครับลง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  รีบลงรีบยัดยาครับให้ไวครับให้ไวครับ มาโอเค โอเคเรียบร้อยครับ ไปกลับบ้านได้ เก็บครับ แล้วก็กลับครับไปโอเคได้มาแล้วครับ มังกรระดับ epic มาแล้ว epic ตัวแรกของบ้านครับหลังจากนั้นก็ตามมาด้วย ระดับ epic ตัวหนึ่งครับ กิฟฟินครับกิฟฟินโหเรียกว่าจับกันแหลกเลยทีเดียวมากิฟฟิน epic ครับ โอ้โห นี่ครับ Manticore epic ครับโอ้ยได้มาอย่างกระเสกเลยครับมาอย่างเร็วมาอย่างเร็ว มา Manticore epic ครับ จับกันบ้าไปเลยครับ โอเค ฮะ นี่ ไอตัวเซนทอร์นี่เราจับมาได้ตั้งแต่ อี พี แล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาลองพลังดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็มันดูตลกอ่ะเหมือนดูเราซ้อนม้าอย่างเงี้ยไม่รู้ ขี่หลังเซนทอร์นะ ลองไปลองไปลอง ถ้ามีแค่คลิกซ้ายหรือคลิกขวานะ แต่ไม่รู้ว่าท่ามันโหดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลองดูก่อน เจ๊กเจ๊กเอาตัวง่ายๆก่อนฮัชชิก่อน เรียบร้อยโอ้โหพลังโคตรโหด เอ้ยตัวแปลกๆนี่หมดนี้พลังมันโหดจังวะ โอ้ยตอนแรกก็แมงมุมครับนี่เซนทอร์ หมูหมูหมู หมู เรียบร้อยดิครับโอ้ยถึงมีแค่คลิกซ้ายคลิกขวาแต่มันโหดจริงว่ะ โคตรโหดอะ โหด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 อยู่ มันเท่ดิว่ะโอ้โหเนี่ยเออใจเย็นใจเย็นโอ้ย โอ้ยฟัดเด็กเหรอฟัดเด็กเหรอไปสิครับตายคู่ไปตายคู่ไป นะ อีกตัวหนึ่งครับที่ยังไม่ได้ลองพลังครับ ไวเวิร์นไวเวิร์นระดับ myth ครับไวเวิร์นระดับ myth ไปลองเลย ไปลองไปลอง โอ้ยฮู้ฮู้พลังพลังเอ้ยโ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 อ้ยแต่มันคุมทิศทางไม่ค่อยได้นะครับแต่โอ้มันสะใจครับโอ้กระจายสะใจดีโอ้ยพลังเป็นสีแดงเท่ว่ะโอ้ย โอ้ยพ่นลูกไฟดีด้วย เฮ้ยเท่เท่เท่โอ้ชอบท่าเมื่อกี้มากเลย กดแล้วพลังกระจายโอ้เท่เลยโหดจัดอ่ะโอ้ยพ่นไฟก็โหดครับ โอ้ยไวเวิร์นมันโหดว่ะไวเวิร์นระดับ myth เก็บได้มาตั้งนานนะครับไม่เคยมาใช้เลย เราจับมาเท่ๆงั้นสวยๆ โอเคโอเค เก็บเก็บเก็บ เท่จริง โอเคหลังจากนั้นครับเราเจ้าแมงมุมเนี่ย มา จับตัว แมงดาทะเลมั้งเรียกแมงดาป่ะไม่รู้ เพื่อทำชุดเทค เฮ้ยทำชุดเทคเอาตัวโหดมาเอ้ย แต่ว่าเราไปเจอตัวโหดกว่าครับไม่แน่ใจว่าอะไรอะตัวเนี้ยอุดถอยก่อน ถอยก่อนดีกว่าไม่เคยเห็นเลยเฮ้ยแม่งเห็นว่ามันตามตามด้วยตามตามตามไปก่อนไปก่อนไปก่อน ไปก่อนไปก่อน ไปก่อนโอ้ยเหมือนเป็นตัว elemental อะไรสักอย่างนะ เป็นระดับ epic นะครับไปก่อนไปก่อน เพื่อความปลอดภัยครับผมก็เลยกลับบ้านไปเอาตัว โกเลมมา ให้ฟัดไปเลยถ้าโกเลมตายคือตายไปโกเลมระดับ myth ครับมามา ไปลองดูครับ ลองดูหน่อยครับ โกเลมระดับ Myth ครับ ไป อยู่กับที่ไปก่อนแมงมุม ไป โกเลมตามมา โอ้โห เสียงเดินสนั่นหวั่นไหว ไปลุย ลุย อ้าวชิบเป๋ง แมงมุมกูไปด้วยอีก เอ้ย ใจเย็น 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 โอ้ย ไม่อยากให้แมงมุมตายนะครับ แมงมุมโหดนะ ไม่อยากให้ตาย อย่า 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 โอ้โห ทุบกันนัว ทุบกันนัว เอาเรียบร้อย เรียบร้อยไปครับ หมูจุ่นครับ ตายง่ายจัดเลย Epic Elemental เหรอ Epic Elemental Red ครับ โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้ครับ ไม่เคยเห็นครับ อ่า แล้วนี่ก็มีงูระดับโกครับ มาตายตรงตรงใส่น่าจะโดนตัว Epic มาจัดการ โอเค หลังจากนั้นผมก็หาไข่มุกดำเพิ่มครับ เพื่อจะได้คราฟชุดเทคได้นะ หาต่อ หาต่อ อยู่ในบึงนี่แหละ บึงหรือทะเลสาบไม่รู้ แหละ แต่หาต่อ หาต่อไปก่อน นะ เรียบร้อยครับ เราได้ครบแล้ว ไข่มุกดำ แล้วก็คราฟชุดเทคได้แล้ว เดี๋ยวลองใส่ชุดเทคเลย นะ ลอง ลอง ลองมา โอ้โห เฮ้ย หล่อว่ะ หล่อเลย หล่อเลย แต่รู้สึกต้องใช้ element นะ เป็นพลังงานให้กับชุดนะครับ ไม่งั้นมันจะขึ้นว่าร่างกายเราร้อนนะครับ เพราะมันเหมือนเราใส่เกราะ แต่ว่าไม่ได้เปิดระบบนะ ต้องใส่ element element หน่อย element หน่อย เรามี element เยอะครับ เพราะเราฆ่าบอสมาเยอะเลยอ่ะ มีหลายร้อยเลย element อืม ใส่ไปก่อน เอาใส่แค่เฉพาะตัวก่อนแล้วกัน ลองดูก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง ไหนว่า element มีไหม อืม ปิดเครื่องเทคเล็บก่อน ไหน element นั่นไง element โอเค ใส่แค่เฉพาะชุดอย่างเดียวก่อนแล้วกัน ใส่ไปก่อน ปั๊บ เนี่ย โอเค พอใส่ไปแล้วมันจะมีพลังงานแล้วนะครับ แต่ว่านี่มันก็ขึ้นอยู่ว่าพลังงานมันขึ้นแค่เฉพาะชุดนะ น่าจะใช้ไอพ่นได้แค่เฉพาะชุดนะ เดี๋ยวค่อยไปใส่เพิ่มตรงส่วนอื่นนะครับ ลองดูก่อน โอเค ก็ได้แค่นี้ครับ เพราะยังไม่ได้ใส่มือ ไม่ได้ใส่หัว ไม่ได้ใส่อะไรเท้าเธอมา โอเค บินได้ก็เท่แล้ว เท่ เท่ เท่จัด ไป พอไปทำภารกิจต่อครับ โอเคไปหาจับสัตว์ระดับ Epic แน่ มาโซนบึงครับ มันมีตัว มันขึ้นว่าหมาเป็นระดับ Epic นะครับ ผมอ่านชื่อไม่ถูกป่ะครับ เอ่อตัวอะไรไม่รู้อะ มันเหมือนกวางอะครับ แต่หน้าเหมือนเหมือนควายนะแต่มีเขาใหญ่เหมือนกวางเลย นี่นี่เนี่ยตัวเนี้ยอะไรอะ โพลูล่าโพลูลูอะไรก็ไม่รู้อะ ตัวแปลกเลยครับระดับ Epic ก็เลยมาลองจับดูครับไงเดี๋ยวเอาไปลองพลังที่บ้าน เนี่ยดูดิมันควายควายชัดๆเลยเนี่ย โพลูลูโพลูลูระดับ Epic อะ เนี่ยเดี๋ยวไปลองพลังที่บ้าน โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย ไปก่อน กลับบ้าน มาถึงแล้ว เอาครับโพลูลูครับ อ่านชื่อถูกก็ไม่รู้ โพลูลูระดับ Epic สัตว์แปลกอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เจอแต่สัตว์แปลกครับหมดนี้ นี่แน่ กินอะไรก็ไม่รู้กินเนื้อเปล่าวะ กินเนื้อแล้วกิน ผลไม้ก็ไม่รู้ใส่ไปทั้งคู่เหรอ ทั้งเนื้อทั้งผลไม้ใส่ไม่รู้ว่ากินอะไร ดูก่อนลองก่อนลองครับลองโอ้ยตัวใหญ่ดีว่ะ ตัวใหญ่จัดเลย เออไวใช้ได้ไวใช้ได้ มีท่าอะไรมั้งเนี่ย คลิกซ้ายโอ้ยคลิกซ้ายควิดโอ้ยคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาหมุนครับคลิกขวาหมุน ต้องไปลองกับ ตัวจริงหน่อยต้องไปลองกับสัตว์จริงหน่อยคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายเหมือนวิ่งกระแทกนะเอาสีข้างกระแทก ไปลองดูหน่อยลองดูหน่อย อืมนี่คลิกขวาคลิกขวา มามาลองครับโอ้ยคลิกซ้ายครับ ซ้ายคลิกขวาโอ้ยคลิกขวาไฟลุกเลยครับไฟท่วมเลยไฟท่วมเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโหดโหดอีกแล้ว โหดอีกแล้ว มันโหดโหดอีกแล้วครับ โอ้โหไฟท่วมไฟท่วมมันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห ดูโอ้โหไฟลุกล่างหายไปเลยครับ ล่างสลายไปเลยครับตายแล้วเผาครับนี้มันเป็นสับปะเหร่อวะเนี่ย ฆ่าเสร็จตายเสร็จเผาด้วยโอ้โหดจัดเลยโพลูลูครับโพลูลู โพลูลู epic หมดนี้มันน่าสนใจตรงนี้แหละครับตรงที่มันมีสัตว์แปลกๆเยอะๆนี่แหละ โอ้ยนี่มันโหดจริงมันของจริงครับนี่ไงครับสับปะเลอครับ ฆ่าแล้วเผาครับ โคตรโหดเลย นี่แน่ ไป ไป ไปครับ ตายแล้วเผาให้ด้วยครับ ตายแล้วเผาให้ด้วย อื้อหือ ตายครับ ตายครับ โหดจริง โหดจังครับ อื้อหือ อื้อหือ โหด โหดโคตร อื้อหือ โหดจัด จัด โหดจัด มันว่ะ มันว่ะอย่างงี้ มาครับ ทีเล็ก ทีเล็ก เรียบร้อย เรียบร้อย กระจุย กระจุย คาโน คาโน ร้อยดิครับ ตายแล้วเผาให้ด้วย ต้องเหลือซากเลยครับ ควายป่าชัดๆ เออ มันเป็นควายป่าป่ะวะ โคตรโหดควายธนูนี่ว่ะ ใช่เหรอวะ มัวซัวไปเรื่อยครับ แต่หน้าตาเหมือนควายมากนะ เข่าเหมือน เหมือนกวางนะ อื้อหือ ตึงจัดเลยครับ โคตรมันน่ะ มันจัด มันจัด โอเคครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ เดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โอ้มันมากครับ อี พี นี้จับสัตว์แหลกลานเลย ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ฝากช่วยกดติดตามช่อง Keanchanda Family ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ